สวัสดีค่ะสำหรับรายการจุดประกาย Variety อาทิตย์นี้นะคะนิ้งก็พาคุณผู้ชมมา hang out กันที่ลานนั่งเล่นเอกมัยค่ะสำหรับข้างบนลานนั่งเล่นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็มีค่ายดนตรีสุดแนวค่ะที่ชื่อว่าค่ายสยามไพเราะซึ่งวันนี้ค่ะนิ้งก็จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับนักดนตรีในค่ายนี้จะเป็นยังไงนั้นติดตามกันเลยค่ะ
ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไปรักใคร ขอรักเพียงเธอตลอดไป ถึงแม้ว่าเธอไม่ต้องการขอโทษแต่หากว่าฉันก็ทำทุกทางทุกอย่างด้วยหัวใจ ให้กับเธอคนเดียวแต่เธอไม่ต้องการก็ขอ โทษโปรดอภัยในความหวังไม่ดีมันอาจจะมีบางครั้งที่เธอแค่ไม่เคยต้องการไม่เคยเข้าใจขอโทษจริงๆ ที่ทำให้เธอเหนื่อยใจ
และตอนนี้นิ้งก็นั่งอยู่กับคุณเต้ยกอบภพใบแย้มนะคะผู้บริหารค่ายเพลงสยามไพเราะค่ะแล้วยังเป็นเจ้าของร้านนั่งเล่นอีกค่ะซึ่งคุณเต้ยนะคะก็มีประวัติที่ไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นอดีตมือกลองวง Silly Fools เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณเต้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอยากให้คุณเต้ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นไงมาไงถึงได้มาตั้งค่ายเพลงสยามไพเราะได้คะ
ก็ในตอนแรกนี้เออในเท้าความไปก่อนก็คือตอนแรกที่ผมเอ่ออยู่ Silly Fools ก็คืออยู่ชุดแรกเลยก็คือ
ค่ะ
ตั้งแต่อยู่เบเกอรี่มาตั้งแต่ใต้ดินมาอยู่เบเกอรี่แล้วก็มาอยู่โมมิวสิกชุด ไอ คิว หนึ่งร้อยแปดสิบเสร็จแล้วหลังจากนั้นมาผมก็เลย เอ่อก็เลย ออกจาก Silly Fools
ค่ะ
เพื่อมาทำงานเพลงโฆษณากับพวกพี่ปูแบ็คเฮดพวกเอกแบ็คเฮดอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นมาสักสองสองสามปีได้มั้งครับก็รู้จักกับพี่คนหนึ่งชื่อพี่จิ๊บ
ค่ะ
คุณจิ๊บธนาวุฒิพิรมภักดีเขาก็ต้องการจะคนหาคนมาช่วยดูแลเรื่องเรื่อง sound system กับเรื่องเอ่อ entertainment ของร้านก็ให้ผมมาหุ้นเอ่อมาหุ้นแล้วก็ทำเป็นหุ้นส่วนในในของร้านนั่งเล่นแล้วก็เป็นหุ้นส่วนบริหารของร้านนั่งเล่นเป็นคนในทีมที่บริหารร้านนั่งเล่นดีกว่า
ค่ะ
ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นมาเมื่อเมื่อทำร้านมาได้สักห้าหกปีแล้วเห็นว่าเออนักดนตรีที่ร้านเนี่ยก็มีความสามารถ
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเออน่าจะลองลองดูว่าจากจากนักดนตรีกลางคืนเนี่ยน่าจะพัฒนาตัวเองให้เป็นศิลปินได้ไหมก็เลยลองชวนแบบน้องๆกับที่ร้านนักดนตรีที่ร้านเนี่ยว่าเออลองทำเพลงส่งมาไหมเผอิญผมมีแบบอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่แบบว่าที่เคยเก็บไว้ทำเพลงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้มันก็สามารถที่จะทำเพลงได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ก็เลยให้เขาเนี่ยไม่ต้องคือเขาไม่ต้องไปเสียค่าสตูดิโอไม่ต้องไปเสียค่าห้องอัดก็เรามีอุปกรณ์ให้ครบเพลงแค่ว่าเขา
ค่ะ
create งานขึ้นมาก็เลยให้ลองทางน้องเนี่ยเขาลองลองส่ง
อืม
demo มาทีนี้ส่งมาปุ๊บเออก็ก็ให้ทุกคนฟังแล้วก็เออทุกคนก็ชอบเพลงว่าเออเพลงน่าจะเป็นที่ชอบของคนอื่นด้วยก็เลยลองทำดู
ค่ะ
ก็เลยเกิดเป็นสยามไพเราะเนี่ย
ค่ะ ทิศทางของค่ายสยามไพเราะนี่เป็นยังไงบ้างคะพี่
เอ่อทิศทางของเรานี่ไม่ได้แบบว่า fix ว่าจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือเราอยากได้นักดนตรีที่ดีแล้วก็เพลงที่ดีก็ก็คิดว่าเพลงที่เราปล่อยออกไปทุกแต่ละเพลงเนี่ยน่าจะเป็นเพลงที่ที่ชื่นชอบของหลายๆคนเนื่องจากว่าเราให้ทีมงานทุกคนฟังแล้วเออถ้าเกิดเราชอบกันเห็นว่าเออมันน่าน่าจะเป็นเพลงที่ดีแล้วเราถึงจะปล่อยออกไป
ค่ะ ค่ะทิศทางของศิลปินนี่มีอะไรที่แบบเฉพาะเจาะจงไหมคะเช่นจะต้องเป็นอิเล็กทรอนิกส์จะต้องเป็นป๊อปจะต้องเป็นอย่างเงี้ยค่ะต้องเป็นแจ๊ส
เอ่อสำหรับสำหรับสยามไพเราะแล้วเราคิดว่าไม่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 ได้จำกัดเรื่องแนวเพลงก็คือใครอยากทำวงไหนอยากทำอันไหนก็ก็ลองทำมาอย่างเช่นเอ่อเพลงของ
ค่ะ
มิสเตอร์ Sunday อย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีเวอร์ชั่นที่เป็น ดี เจ Remix ด้วยอะไรเงี้ยคือผมเชื่อว่าเพลงที่ดีมันทำเป็นแนวอะไรก็ได้ก็คืออย่างเช่นฝั่งอย่างร้านนั่งเล่นเนี่ยจะมีสองฝั่งคือฝั่งที่เป็นนั่งเล่นคือเป็น
ค่ะ
live band กับฝั่งที่เป็นเอสโกบานี่จะเป็นดีเจบางทีเราก็ให้เขามาจอยกันอย่างเช่นวงของ
ค่ะ
Double Fill เนี่ยวง Double Fill ก็จะมีดีเจ จากฝั่งเอสโกบาเนี่ยมาแจมกับนักดนตรีของฝั่งนั่งเล่นด้วยแล้วก็ถ้าเพลงของ มิสเตอร์ Sunday เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีรีมิกซ์ออกมาอีกประมาณปลายปีจะมี remix version ก็คือให้ดีเจของฝั่งฝั่งเอสโกบาเนี่ย ทำรีมิกซ์ด้วย
ค่ะก็คือมีการเปิดกว้างใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะมีการ
ใช่ ใช่
remix อาจจะมีการทำแนวที่ประหลาดหรือว่ามีเอกลักษณ์มากขึ้น
ใช่ ใช่
แล้วสำหรับตัวศิลปินนะคะตอนนี้ในค่ายมีศิลปินอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ที่มีหลักๆเลยก็จะมีเอ่อวง Double Fill ซึ่งเป็นแนวอิเล็กทรอนิก
ค่ะ
อิเล็กทรอนิกป๊อปแล้วก็จะมีเอ่อ Mister Sunday Mister Sunday อีกวงหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวประมาณกลางปีอาจจะแบบท้ายๆนิดนึงอาจจะมีอีกสักสองสามเบอร์ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนเอ่อผลิต demo อยู่กำลังกำลังกำลังดูว่าวงไหนที่จะพร้อมสุดก็คือวงที่เล่นอยู่ที่ร้านนั่งเล่นเนี่ยแหละครับ
ค่ะแล้วพี่มีการทำการตลาดของวงยังไงบ้างอะคะของแต่ละวง
การตลาดส่วนใหญ่มันก็คงจะต้องเป็นในของเราไม่ได้มีไม่ได้เป็นค่ายใหญ่ที่มีแบบว่าเงินทุนหนา
ค่ะ
ฉะนั้นการตลาดเราเราก็คืออาศัยช่วยกันในเรื่องของ social network อาจจะมี พี อาร์ ในเรื่องของเอ่อ เอ็ม วี บ้างมีสัมภาษณ์หนังสือบ้างเราก็จะมีทีม
ค่ะ
พี อาร์ ในส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่ได้พูตลาดที่แบบว่าใหญ่มากเพราะว่าเราเป็นกึ่งกึ่งอินดี้ด้วยและอีกอย่างหนึ่งเราอยากจะให้คนชอบที่ตัวเพลงมากกว่าชอบที่การนำเสนอที่แบบ
ค่ะ
เยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าให้ถ้าเพลงที่ดีแล้วมันน่าจะทำงานด้วยตัวมันเองได้ด้วยในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าในระยะยาวในในระยะยาวถ้าเกิดว่าสยามไพเราะเป็นที่รู้จักประมาณหนึ่งแล้วก็คิดว่าเมื่อมันโตขึ้นแล้วเนี่ยก็ควรจะต้องทำการตลาดอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะเพิ่งเริ่มเมื่อตอนไหนอะคะ
เริ่มเมื่อปลายปีก่อนน้ำท่วมแป๊บหนึ่งอะปีไหนนะปีห้า
<chuckles>
นั่นแหละปีปีห้าสี่
ห้าสี่ ค่ะ
ก็คือตอนแรกเนี่ยทำเพลงเสร็จหมดแล้วของ Double Field กำลังจะกำลังจะปล่อยแล้ว
ค่ะ
น้ำท่วมก็เลยหยุดทุกอย่างไว้เลยรอแบบว่าใช่เพราะไม่งั้นเดี๋ยวปล่อยปุ๊บไปกับน้ำแน่เลยก็เลยหยุดไว้ก่อนช่วงหนึ่งก็เริ่มประมาณประมาณปลายปีห้าสี่อะครับ
<laughs> เลยต้องหยุดเลย ค่ะ ย้อนกลับไปนิดนึงค่ะที่พี่พูดถึงเรื่อง Social Network เมื่อกี้ค่ะมองว่าทิศทางแนวเพลงปัจจุบันนะคะวงการดนตรีปัจจุบันกับเรื่องของ
ครับ
Social Network เนี่ยเป็นยังไงคะ
มันมีมานานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยก่อนจะมี
ค่ะ
High Five มีมีอะไร MySpace
ค่ะ
เออก็คือสมัยก่อนนี่ MySpace นี่ก็คือจะเป็นที่นิยมของศิลปินที่ที่ที่ไว้เป็นสื่ออย่างหนึ่งของให้ให้คนได้รู้จักว่าเออศิลปินคนนี้คือใครใคร
ค่ะ
จนมาตอนนี้ก็จะเป็นที่หลักๆเลยคือ YouTube กับ Facebook เพราะว่าผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่ว่ามันเปิดกว้างว่ามันไม่จะเป็นเฉพาะคนไทยที่ได้ฟังเพลงไทยอย่างเดียวคือคนญี่ปุ่นหรือว่าคนเกาหลีก็สามารถมาฟังเพลงไทยได้ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราแนะนำไปหรือว่ารู้จักอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็กว้างในในในมันเป็น
ค่ะ
worldwide อ่ะมันมันหาได้เยอะมากอ่ะผมว่ามันก็ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะเราย้อนกลับไปดูเรื่องของตัวศิลปินในค่ายสยามไพเราะอย่างเงี้ยค่ะมีวิธีการออดิชั่นหรือว่าคัดเลือกยังไงบ้างอะคะ
เออในในอันดับแรกเลยเนี่ย เออผม เนื่องจากด้วยว่าเราต้องทำงานใกล้ชิดกับกับศิลปินเพราะฉะนั้นคือมันจะอยู่เป็นเหมือนเป็นพี่เป็นน้องมากกว่าคือในระดับแรกเลยเนี่ยผมก็จะเลือกจากจากวงที่เล่นที่ร้านนั่งเล่นอยู่แล้วเพราะว่าเราเราได้เห็นความสามารถของเขาทุกวันอยู่แล้วที่เขามาเล่นทุกเอ่อทุกครั้งที่เขามาเล่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือเราจะได้เห็นว่าเขาเติบโตขนาดไหนแล้วเขามีความสามารถที่จะที่จะจากนักดนตรีกลางคืนเนี่ยเปลี่ยนเป็นศิลปินได้ไหม เพราะฉะนั้นคือการออดิชั่นของผมคือมันออดิชั่นตั้งแต่เขาเขาเริ่มเข้ามาเล่นในร้านแล้วอะแต่ทีนี้อีกรอบนึงคือออดิชั่นเพื่อจะเป็นศิลปินนะนั้นเราได้เห็นการพัฒนาของของเอ่อตัวนักดนตรีที่จากนักดนตรีกลางคืนเนี่ยให้เปลี่ยนมาเป็นศิลปินเนี่ยอันนั้นคือการออดิชั่นของผมคือก็เลือกเขามาก็คือดูดูเห็นการพัฒนาของเขาทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างที่ร้านนั่งเล่นเนี่ยส่วนใหญ่นักดนตรีจะไม่ได้แบบว่าเซ็นสัญญาแบบว่าเอ่อสามเดือนหกเดือนแล้วก็เปลี่ยนวงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือที่นี่จะเป็นระยะยาวที่เกิดมาเที่ยวเนี่ยจะได้เห็นว่าวงที่นี่จะอยู่ไงอยู่งั้นแต่ว่าจะเปลี่ยนหมายถึงว่าจะเปลี่ยน
ค่ะ
character บ้างอาจจะเปลี่ยนเอ่อ concept ในการโชว์บ้างโน่นนี่นั่นสลับวงเล่นบ้างแต่ส่วนใหญ่จะจะเป็นวงที่เคยอยู่มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วเวลาที่แต่ละวงดนตรีจะมีการเปลี่ยน character อย่างเงี้ยค่ะต้องมีการประชุมหรือว่ามีการแนะแนวเสนอแนวทางไหมคะ
มี เออสำหรับของร้านนั่งเล่นเนี่ยเรามีประชุมทุกไตรมาสอยู่แล้วสามเดือนเราก็จะเรียกมาประชุมรวมบ้างรวมแบบให้นักดนตรีมาเจอกันหมดเลยของทุกวงมาเจอกันแล้วก็มานั่งจอยกันว่าเออมีไอเดียอะไรกันบ้างแล้วก็นำเสนือกันไปแล้วก็หรือไม่ก็ถ้าเกิดเรามีการบ้านให้วงนี้เราก็จะเรียกเขามาคุยเป็นวงๆแบบว่าเอออันนี้มันเริ่มเป็นอย่างนี้แล้วนะควรจะต้องเปลี่ยนบ้างนะทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยให้มันเพื่อเพื่อที่
ค่ะ อ ม ค่ะ
มันไม่น่าเบื่อสำหรับคนเล่นด้วยอะ
ค่ะ
ถ้าเกิดคนเล่นเล่นแล้วเบื่อคนดูก็เบื่อถ้าคนเล่นคนเล่นสนุกคนดูก็จะสนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มิน่าค่ะเวลาแบบสมมติมาเที่ยวที่ร้านนั่งเล่นเนี่ยค่ะจะเห็นว่าดนตรีนี้จะเปลี่ยนไปตลอดนะคะแล้วก็ดนตรีก็มีคุณภาพด้วยเอกลักษณ์ก็มีเยอะมากด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วสมมติถ้าเกิดใครเข้ามาเป็นศิลปินในค่ายเพลงสยามไพเราะพี่จะมีวิธีโปรโมทเขายังไงบ้างคะ
ฮะ ครับ คือทุกอย่างสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ตัวเพลงอะว่า ไม่ว่าจะโปรโมทเยอะขนาดไหนหรือว่าหรือว่าเอ่อให้มันประหลาดขนาดไหนแต่ถ้าเกิดว่าเพลงมันมันออกมาแล้วแบบเพลงมันไม่เป็นที่ชื่นชอบของของของทุกคนของคนอื่นหรือว่าเพลงมันออกมาไม่ดีผมว่าสุดท้ายมันก็อยู่ที่ตัวเพลงอะว่ากลับมาที่ตัวเพลงอีกทีหนึ่งว่าเออแล้วเพลงมันทำงานของตัวมันเองได้หรือเปล่าผมก็เลยคิดว่าอยากจะให้ตัวเพลงเนี่ยมันแข็งแรงคือ
ค่ะ
ในในระดับในระดับไม่ไม่ระดับไหนก็ระดับหนึ่งก็คือให้มันแข็งแรงก่อนว่าฟังแล้วแบบอืมคนส่วนใหญ่เอากันเองเนี่ยแหละเพื่อนเราน้องเราคนที่ร้านเนี่ยฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคิดว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ
เอ่อในการโปรโมทอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะ ทำอะไรได้แข็งแรงกว่าแข็งแรงกว่าที่เราเราจะไปหาอย่างอื่นมาห่อ อืมนึกออกไหมแบบว่าคนนี้ดังมากเลยแต่ไม่ได้ดังที่เพลงอ่ะแต่เป็นนักร้องอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ค่ะ อืมค่ะ คือว่าถ้าเกิดอ่าวงไหนทำแนวไหนอย่างเช่นอิเล็กทรอนิกส์ก็จะต้องแข็งแรงด้านอิเล็กทรอนิกส์ไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะคือเฉพาะแนวของตัวเองก็ให้แบบแข็งแรงเฉพาะทางไปเลยใช่ไหมคะ
อืม อืมใช่ ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดจะทำอะไรใหม่ๆก็อาจจะเป็นเอาวงนี้มาจอยกับวงนี้บ้างมาเปลี่ยน character บ้างเอาเพลงนี้มาให้คนอื่นเขาทำบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะแล้วเวลาอย่าง
อืม
remix อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเข้าไปช่วย remix ด้วยอะไรหรือเปล่าคะ
เอออันนี้ก็ผมแค่เป็นคนดูแค่แค่แค่กรอบข้างนอกแล้วก็ให้ให้ที่เหลือให้เขาทำกันเองครับส่วนใหญ่ก็คือเราจะไม่ไปบอกว่าเฮ้ยต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ในเมื่อเราเลือกเขามาแล้วก็ปล่อยปล่อยให้เขามีความเป็นอิสระมากที่สุดก็คือในเมื่อเราเลือกเขามาแล้วเราก็ต้องรู้ว่าคนนี้เขามีอะไรอยู่ในหัวบ้างและเขาสามารถเอาอะไรออกมาจากในหัวเขาให้เราได้ฟังได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นค่ายเพลงที่เปิดกว้างโอกาสทำดนตรีให้กับนักดนตรีในค่ายนะคะสุดท้ายค่ะอยากให้พี่ช่วยฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะให้โปรโมทค่ายเพลงสยามไพเราะแล้วก็โปรโมทศิลปินในค่ายด้วยค่ะ
ครับ ก็อยากจะฝากสำหรับคนที่ เอ่อท่านผู้ชมหรือว่าผู้ฟังที่เคยฟังเพลงผ่านๆมาบ้างของค่ายสยามไพเราะไม่ว่าจะเป็น Mister Sunday หรือ Double Fill ก็อยากจะให้ติดตามค่ายเราต่อไปเพราะว่าเราจะนำเสนอในศิลปินใหม่ๆหรือว่าในเพลงใหม่ๆเรื่อยๆเอ่อจากนี้ไปก็จะมีศิลปินออกมาอีกแต่ว่าให้ให้ติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook ก็ได้ครับ Facebook คือเอ่อ Facebook slash สยามไพเราะนะครับสยามไพเราะสะกดว่า S I A M P I R O C K นะครับแล้วก็ใน YouTube ก็สะกดเหมือนกันสยามไพเราะ S I A M P I R O C K ครับก็ติดตามพวกเราได้ในสองช่องทางหลักนี้แล้วก็ข่าวสารอื่นๆก็จะมีตามไปบ้างนะครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณเต้ยนะคะสำหรับการให้ข้อมูลในวันนี้ค่ะช่วงนี้ก็พักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาติดตามศิลปินในค่ายสยามไพเราะกันค่ะ
ครับยินดีครับ
และก็เหมือนทุกวัน เวลาของฉันล่วงเลยผ่าน เหมือนว่าช่างแสนนาน ที่รอคนนั้นเคียงข้างกาย และก็ไม่รู้เลย ไม่รู้จะได้เจอกับเธอไหม ฉันได้แค่เพ้อไป ไม่เห็นจะมีใครอยู่จริง
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการจุดประกาย Variety ค่ะคุณผู้ชมคะ เมื่อกี้ก็ได้รู้ที่มาของค่ายสยามไพเราะไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ นิ้งก็จะพามารู้จักกับศิลปินในค่ายนี้กันบ้างค่ะ และตอนนี้ค่ะนิ้งก็นั่งอยู่กับคุณต๋องอาทิตย์วงธาราธิคุณนะคะ หรือว่ามิสเตอร์ซันเดย์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณต๋อง
สวัสดีครับ
ค่ะคุณต๋องคะก่อนหน้าที่จะมาเป็นมิสเตอร์ซันเดย์ได้ข่าวว่ามาจากวง Seven Days ใช่ไหมคะแล้วจาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
Seven Days มาเป็นมิสเตอร์ซันเดย์ได้ยังไงคะ
ก็จริงๆ ตอนที่ทำ Seven Days เนี่ยมันจะมีสมาชิกเอ่อสามคนใช่ไหมฮะแล้วทีนี้เพื่อนอีกสองคนเนี่ยติดภารกิจของแต่ละคนก็คือคนหนึงก็เป็นหมอก็จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แยกย้ายไปทำอาชีพเขา อีกคนหนึงก็จะต้องไปดูแลแม่ที่ต่างจังหวัด
อืม
มันจะเหลือเราคนเดียวแล้วทีนี้เราก็คือเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะต้องออกอัลบั้มที่สองของ
ค่ะ
Seven Days ให้ได้ แต่สุดท้ายพอไม่มีเพื่อนปุ๊บ เราก็ต้องทำคนเดียว แล้วทีนี้พอเปลี่ยนเป็นคนเดียวปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เราก็ใช้ชื่ออีกชื่อหนึ่งดีกว่า
อืม
นะฮะก็
เราชื่อมิสเตอร์ซันเดย์นี่มาจากชื่ออาทิตย์หรือเปล่าคะ
เป็นชื่อจริงของเราอยู่แล้วครับ
ค่ะ
อาทิตย์แล้วก็เกิดวันอาทิตย์อยู่แล้วก็ใช้ชื่อของ ใช้ชื่อวันอาทิตย์ด้วย และอย่างแนวเพลงก็คือแนวเพลงจะเป็นแบบสบายๆแล้วก็ฟังง่ายๆไม่ดุดันอะไรอะไรเงี้ยก็เหมือนกับสบายๆส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับแต่ว่าเดี๋ยวอีกไม่นานจะมีเพลงสนุกๆแล้วก็จะมีเพลงเอ่อเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ คือเน้นเพลงรักโรแมนติกสบายๆอย่างงี้ใช่ไหมคะ ค่ะ
เรื่องที่ไม่ใช่ความรักด้วย
ค่ะ
ต้องรออีกสักนิดหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แล้วไปไงมาไงถึงได้มาร่วมกับค่ายสยามไพเราะอะคะ
จริงๆก่อนหน้านี้ก็คือ ตอนที่เป็น Seven Days เนี่ยก็คือ
ค่ะ
ค่ายจะชื่อค่ายว่า Indie One แต่จริงๆพอเปลี่ยนเป็นสยามไพเราะเนี่ยก็คือค่ายที่เดิมทำงานที่เดิมคนกลุ่มเดิมแต่มีการปรับเปลี่ยนคนในองค์กรใหม่
อืม ค่ะ
คือจะเลือกคนที่มีคุณภาพมากขึ้นเพื่อทำให้
ค่ะ
ค่ายมันแข็งแรงขึ้น ก็เหมือนกับเรากลับมาทำกับที่เดิมกลุ่มเดิม
ค่ะ ค่ะแล้วสำหรับซิงเกิลเปิดตัวนี่ชื่อว่าเพลงอะไรคะ
ครับ กี่ร้อยวันครับ
กี่ร้อยวันค่ะเป็นเพลงแนวไหนเอ่ย
ก็ ถ้าจะให้ดูจริงก็เหมือนกับเพลงที่อ่าออกสไตล์ soul ballad soul ครับจะเป็นเพลงช้าๆที่ที่คนฟังรู้สึกอินกับเนื้อเพลงกับจังหวะของมันได้ง่ายๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ บัลลาดโซล ค่ะแล้วเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็ทั่วๆไปก็คือทุกคนเคยเจอมาก็คือการรอคอยความรักอะไรเงี้ยครับ
การรอคอยความรัก
ใช่รอใครสักคนจนแบบว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะมาสักทีไม่เจอสักทีอะไรเงี้ยจนสุดท้ายต้องถามว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ต้องถามใครก็คงถามสวรรค์ละมั้งหรือว่าจะต้องพึ่งปาฏิหาริย์เลยมั้งถึงจะได้เจอคนคนนั้นอะไรเงี้ย
ค่ะ อันนี้คือแต่งเองเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่
แต่งเองแสดงว่ามาจากประสบการณ์จริงหรือเปล่าจากเพลงนี้
ๆมันก็ทุกคนมันก็ต้องเคยเจอกันอยู่บ้างแล้วอะ
ค่ะ
แต่ว่าผมก็เจอบ่อยกว่าชาวบ้านหน่อยอะไรเงี้ย
อืมค่ะแล้วยังมีเพลงอะไรบ้างคะตอนนี้ที่นำเสนอ
ก็ ซิงเกิลที่สองต่อจากกี่ร้อยวันนะครับแล้วก็จะเป็นเพลงขอโทษจริงๆก็ยังอยู่ที่โหมดเพลงช้าอยู่
ค่ะ ค่ะ พอเพลงช้าเหมือนเดิมค่ะ
แต่ใช่แต่เป็นเพลงช้าแบบที่มีจังหวะที่มันหนักแน่นขึ้น ก็คือจะเป็นเป็นมีความเป็นป๊อปร็อกมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ใส่ดนตรีร็อกเข้ามาอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับมีเครื่องสายแล้วก็มีเสียงกีตาร์เสียงแตกแล้วก็จังหวะกลองจะแบบตีเต็มไม้เต็มมือขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมอันนี้คือเป็นคนเรียบเรียงเองทุกอย่างเลยหรือเปล่าคะ
เออจริงๆเขียนเนื้อและทำนองเองแต่ว่าเรียบเรียงเนี่ยได้น้องๆวง
สำหรับเพลง ค่ะ
Chicken Wing ซึ่งจะ อยู่ใช่จะอยู่อีกค่ายหนึ่งนั่นแหละแต่ซีกันก็มาเรียกมาช่วยงานแล้วก็จะมีเพื่อนๆอย่างเพื่อนวง
Chicken Wing เหรอคะ ค่ะ
Double Field อย่างรุ่นน้อง มาช่วยเรียบเรียงกันเยอะแยะเลยครับ ฮะ
อืมค่ะแล้วเวลาแสดงนี่ปกติแล้วอยู่ที่ไหนอะไรยังไงคะ
ก็จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยคือผมก็เล่นกลางคืนอยู่
ค่ะ
นะครับก็ที่เนี่ยครับที่ร้านนั่งเล่น
ที่นั่งเล่นแห่งนี้เลยค่ะ
ใช่ที่นั่งเล่นเพราะว่า ตอนแรกเนี่ยที่คุยกับพี่เต้ยซึ่งเป็นผู้บริหารของค่ายเนี่ยก็คือคุยกันว่าจะเอาวงที่นั่งเล่นนี่แหละที่เห็น
ค่ะ
ใครที่มีความสามารถโดดเด่นจะ
ค่ะ
ดึงเข้ามาทำอัลบั้มด้วย
ค่ะ
ประมาณอย่างเงี้ยครับก็คือจะมีน้องๆเดี๋ยวจะได้ออกตามๆกันมาอีกพอสมควร
ต้องขอย้อนกลับไปนะคะว่าก่อนที่คุณต๋องจะกลายมาเป็นศิลปินค่ะอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้มีวันนี้และกลายเป็นศิลปินคะ
ครับ ครับ มันเหมือนกับ ชีวิตของแต่ละคนมันมันถูกถูกขีด ไว้แล้ว
ค่ะ
จากใครบางคนก็อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือมันเป็นเรื่องของความชอบตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ
ค่ะ
คือตอนเริ่มต้นเนี่ยก็คือประมาณสิบเอ็ดขวบ จะมีพี่ชายที่ซื้อกีตาร์ราคาถูกๆมาแล้วก็มาเล่นให้ฟังแล้วเราก็เฮ้ยอยากเล่นสนใจอะไรเงี้ยครับก็หัดเล่นแบบงุ้งงงิ้งงิ้งไปอะไรเงี้ยครับก็เล่นไม่ค่อยเป็นแต่สุดท้ายก็ฝึกเองจนเล่นเป็นเล่นได้แล้วก็ไปอยู่ในวงของโรงเรียนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่จะเริ่มเล่นจริงๆจังๆก็ตอนเรียนมหาวิทยาลัยนะครับมีกลุ่มเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งก็ก็เล่นเพลงตามคณะ แล้วก็เล่นเพลงประกวดของมหาลัยอะไรเงี้ยครับก็
เป็นวงประจำมหาวิทยาลัยด้วยหรือเปล่าคะ
เป็นวงของคณะครับคณะสถาปัตย์มขอนแก่น
อ่าวมขอนแก่นนะคะ
ครับ แล้วก็ประกวดจนได้แชมป์ฮะประกวดอยู่ สามสี่ ปีจนได้แชมป์ แล้วก็ ก็รวมๆกับเพื่อนในมหาลัยแหละแล้วก็เล่นกลางคืนกันแล้วสุดท้ายพอจบมาเราก็รู้สึกว่าเอ้ย
ค่ะ
ไอ้ที่เราเรียนมาเนี่ยมันก็เป็น วิชาชีพที่ดีนะแต่ทำไมเราถึงชอบดนตรีมากกว่า
ค่ะ
มันก็ บอกไม่ถูกฮะมันมันเป็นความชอบที่แบบว่าเราทิ้งมันไม่ได้เรามีความสุขกับมันอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยตัดใจละ
ค่ะ
เรา
ตัดความเป็นสถาปัตย์ไปเลยคราวนี้มาเป็นศิลปิน
แรก ๆ ก็ไม่ใช่ครับ แรก ๆก็ทำควบคู่กันไป
ค่ะ
แต่พอทำควบคู่กันไปรู้สึกว่า
อืม
เอ้ยทำไมมันไม่มันไม่มีความสุขทั้งสองอย่างแทนที่จะมีความสุขมากๆกับการที่ได้ทำสิ่งที่เรารักทั้งสองอย่าง
ค่ะ
แต่สุดท้ายมันไม่ใช่
จะได้เต็มที่ไปเลยใช่ไหมคะ
แต่สุดท้ายมันไม่ใช่ มันกลายเป็นเอ้ยเหนื่อยเกินจนทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่
ค่ะ
happy แฮะ ก็เลยตัดสินใจเลือกว่าตกลงแล้วเราเลือกซ้ายหรือขวาเลือกอันไหนดีสุดท้ายเราก็ตัดสินใจได้ว่า
ค่ะ ค่ะ
เลือกเล่นดนตรีมีความสุขกว่า
ก็เลยเลือก
ก็เลยเลือกที่จะทิ้งงานสถาปัตย์ไว้ข้างหลังครับ
ค่ะ แสดงว่าคุณต่องเลือกที่จะเป็นนักดนตรี
ใช่ครับ จริงๆเอ่อเราคิดไว้เสมอว่า ถ้าเป็นสิ่งที่เราเลือกที่จะทำด้วยการทิ้งอะไรบางอย่างที่เราร่ำเรียนมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราต้องทำสิ่งสิ่งนั้นที่เราเลือกให้ดีที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในสายงานดนตรีก็ก็เหมือนกันก็คือถ้าเราอยากจะทำเพลงให้ดี เราต้องศึกษาจะต้องเล่นมันทุกแนว ชอบทุกแนวฟังทุกแนว
ค่ะ
แล้วก็อะไรที่เราชอบมากจริง ๆ แล้วก็เอามาอยู่ในงานเพลงของเรา ก็ส่งผลมาถึงงานเพลงของผมเนี่ยครับ
ค่ะ
จริงๆผมจะชอบแนวสไตล์แบบว่าอะไรอ่ะก็แรกๆก็จะชอบร็อกร็อกหน่อย
ตอนแรกจะเป็นร็อกอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่แรกๆก็จะเป็นร็อกแบบอ่าสไตล์ประมาณพวก
ค่ะ
Silly Fools อะไรพวกเนี้ยครับ
ค่ะ
ครับก็หลังๆมาก็เริ่มพอเล่นกลางคืนเยอะขึ้น เราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ย soul ก็ดีนะ
อืม
funky ก็ได้นะ
ค่ะ
อ่าฮะก็จะมีบลูส์ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วทีนี้สุดท้ายแล้วมันทุกอย่างมันมารวมๆกันอะแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราเอาอะไรมาใช้บ้าง
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเพลงที่มันออกมาเนี่ยมันก็มีบางบางจุดมันมีกลิ่นบลูส์นะบางจุดมันมีกลิ่นของบัลลาดนะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ คุณต่องคะอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากที่คุณต่องบอกว่ามีการเรียนรู้ใช่ไหมคะแบบดนตรีแนวต่างๆด้วยนอกจากร็อกที่ตอนแรกชอบแล้วก็
ครับ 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 ครับ
เริ่มที่จะตัดสินใจนะคะแล้วก็เรียนรู้เพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ
แล้วไปเรียนรู้มาจากไหนอะคะดนตรีต่างๆก็แบบมันก็ยากมันก็มีแนวของมันอย่างเงี้ยค่ะ
จริง ครับ คือจริงๆการเรียนรู้ที่ดีที่สุดก็คือการอ่าฟังเยอะๆแล้ว
ค่ะ
นำมันมาเล่นนั่นคือวิธีการเรียนรู้ของผมมาโดยตลอดนะฮะไม่ได้ไปศึกษาว่าเอ๊ะร็อกเกิดมาช่วงปีพศนั้นพศนี้บลูส์เกิดมาจากช่วงพศไหนไม่ได้ไม่ได้ศึกษาแบบนี้แต่จะศึกษาแบบว่าเอ้ยเพลงที่เราชอบอะในสายของแจ๊สเนี่ยเราชอบมันตรงไหนแล้วเขามีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นวิธีการเรียบเรียงตัวโน้ตที่เขาเอามาใช้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
วิธีการร้องแล้วก็วิธีการเล่นของเขาน้ำหนักการเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ละแนวเพลงมันจะมีความละเอียดตรงนั้นที่ค่อนข้างแตกต่างกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หยิบมาแจ๊สมาหน่อยหนึ่งบลูส์มาหน่อยหนึ่งบัลลาดมาหน่อยหนึ่งร็อกมาหน่อยหนึ่งเอามาผสมรวมๆกันสุดท้ายเราก็จะเข้าใจในจุดตรงกลางของเราว่ามันจะออกมาประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างซิงเกิลที่เปิดตัวอย่างเงี้ยค่ะคือคุณต่องก็คัดเลือกมาแล้วว่าเนี่ยคือเป็นแนวที่ชอบมากที่สุดใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
มันมีอะไรผสมผสานบ้างในนั้นคะ
มันมีความเป็น เรื่องของดนตรีมันจะมีความเป็นจังหวะมันจะเป็น shuffle ก็คือการตีแบบ dynamic แบบโยนโยนโยกโยกหน่อยอะไรเงี้ย
เป็นยังไงคะโยนโยนยกโยก
มันจะเป็นแบบว่าเวลาเราเล่นอ่ะเวลาคนเล่นอ่ะพอเราได้ยิน
ค่ะ
groove ของกลองที่ตีมาจึก จึกเปาะ จึกจึก
อืมค่ะ
เปาะอะไรเงี้ยมันจะมี dynamic ของการขึ้นลงขึ้นลง อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราเลยรู้สึกว่าเออเพลงเนี้ย
อืมค่ะ
มันพอมันเจอจังหวะแบบเนี้ยมันทำให้อารมณ์ในการการร้องและการสื่อสารออกไปเนี่ยถ่ายทอดออกไปเนี่ยมันรู้สึกว่าเอ้ย มันมันได้นะมันทำให้เรารู้สึกแบบอยากจะถ่ายทอดให้มันดีๆที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะคือแบบว่าตรงนี้ใช่แล้วโดนแล้วสำหรับทำนองแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่ ใช่คือคือถ้ากลองตีธรรมดาโดยที่ไม่มีจังหวะแบบ shuffle อย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อาจจะทำให้เราแบบร้องร้องเอื่อยๆไป เนื้อร้องมียังไงเราก็ร้องไปอย่างนั้นแต่พอเจอแบบจังหวะที่มันกระแทกกระแทกนิดนึงอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันทำให้ ข้างในเรารู้สึกได้แล้วเราถ่ายทอดออกไปได้ดีกว่า
ค่ะ
ประมาณอย่างนั้นครับ
สุดท้ายแล้วนะคะก็อยากให้คุณต่องช่วยฝากอะไรถึงแฟนเพลงแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับผมก็ เอ่อก็ต้องขอขอบคุณ แฟนเพลงทุกคนนะครับที่ติดตามและให้กำลังใจผมมาโดยตลอดเอ่อตั้งแต่สมัยที่เป็น Seven Days ละตอนนั้นก็แฟนแฟนเพลงก็มีจำนวนประมาณหนึ่ง นะครับดูจากยอดวิวจาก YouTube จากเพลงเกิดจากความรักนะครับจนมาถึงตอนนี้จนถึงเพลงกี่ร้อยวันและขอโทษจริงๆนี่ก็ยังรู้สึกว่า เหมือนจะ ยังเหนียวแน่นกันอยู่นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆที่ติดตามและให้กำลังใจนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากติดตามข่าวสารข้อมูลต่างๆก็ติดตามได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มิสเตอร์ซันเดย์ นะครับจะมี อัปเดตตารางงานว่าจะไปโชว์ที่ไหนไปเล่นที่ไหนจะไปเจอเพื่อนๆได้ที่ไหนนะครับก็จะมีให้ให้ดูที่นั่นเลยนะครับแล้วก็อัปเดต ข่าวคราวเพลงใหม่ๆนะครับที่ตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็ฝากนิดนึงนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากฟังเพลงที่มีคุณภาพเสียงดีๆก็โหลดได้ที่ iTunes นะครับราคาก็พอๆกับเพลงอื่นๆนะครับก็ประมาณสามสิบกว่าบาท โหลดของแท้มาฟังจะได้ sound ดีๆนะครับแล้วก็ใครอยากได้ไปอยู่ในโทรศัพท์มือถือก็ดอกจันสี่เก้าหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีทั้ง Mister Sunday แล้วก็มีของ Double Fill ที่อยู่ในค่ายเดียวกันด้วยนะครับ
เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับ Mister Sunday ของเรานะคะนับได้ว่าทั้งเก่งนะคะแล้วก็เพลงนี่ก็เพราะมากนะคะเคลิบเคลิ้มแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะก็อย่าลืมดาวน์โหลดเพลงของพี่เขาด้วยนะคะค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ต่องนะคะ Mister Sunday ค่ะขอบคุณ
ไม่ว่าฉัน
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เองจะทุ่มเททำดี
ครับ
สักเพียงใด แม้รักเธอไปจนหมดใจแต่ก็เหมือนว่าเธอไม่เห็นมันเลย เหนื่อย แต่จะถอนตัวก็สายเกินไป เมื่อหัวใจที่ฉันมีไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไปรักใคร ถ้าฉันทำเธอลำบากใจ ต้องคอย เธอยกโทษให้ที ขอโทษถ้าหากว่าฉันจะทำทุกทางทุกอย่างด้วยหัวใจ ให้กับเธอคนเดียวแต่เธอไม่ต้องการก็ขอโทษได้โปรดอภัยในความหวังดีมันอาจจะมีบางคราวที่เธอรำคาญไม่เคยต้องการไม่เคยเข้าใจขอโทษจริงๆ ที่ทำให้เธอเหนื่อยใจ